ปี หนึ่งแปดแปดสี่ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากมหามิตรอย่างฝรั่งเศส เป็นเทพีเสรีภาพ อนุสาวรีย์ขนาดยักษ์ที่สูงที่สุดในโลกณเวลานั้น มิตรภาพเบ่งบาน ทุกคนแฮปปี้ ปัญหามีอยู่ข้อเดียว คือเมกาหมดตูด ไม่มีตังสร้างแท่นวางของขวัญที่เพื่อนให้ นายกเทศมนตรีของเมืองนิวยอร์กมีปัญญาจัดหาได้แค่ที่ดินพื้นงามบนเกาะเบดโลเท่านั้น พอฝรั่งเศสถามว่าจะเริ่มก่อสร้างแท่นฐานในวันไหน อเมริกาก็ได้แต่ยิ้มหน้าแห้ง โจเซฟ พูลิตเซอร์ เจ้าของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่อย่าง The World เสนอหนทางแก้ปัญหาแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน พูลิตเซอร์ประกาศในหนังสือพิมพ์ของเขาว่า เทพีเสรีภาพนี้เป็นของขวัญจากประชาชนชาวฝรั่งเศส แด่ประชาชนชาวอเมริกันทั้งมวล ไม่ใช่ของขวัญจากขุนนางฝรั่งเศส แด่เศรษฐีชาวอเมริกัน พวกเราชาวบ้านจะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างฐาน ไม่ยอมให้คนรวยที่ไหนมาเป็นเจ้าภาพ เพราะนี่คือสมบัติของเราทุกคน The World ฉบับเดือนมีนาปี หนึ่งแปดแปดห้า สร้างแรงกระเพื่อมมหาศาล พูลิตเซอร์ยังสัญญาว่าไม่ว่าจะบริจาคน้อยหรือมาก ทุกคนจะได้ขึ้นชื่อบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เหมือนกันหมด กระแสสังคมเปลี่ยนแปลงทันทีในชั่วข้ามคืน ชาวอเมริกันแห่แหนกันมาลงขัน ในเวลาไม่ถึง หก เดือน ก็ระดมทุนได้มากถึง หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์ เพียงพอสำหรับโครงการฐานแท่นวาง และสร้างเทพีเสรีภาพให้เป็นไอคอนอมตะของวัฒนธรรมอเมริกันได้ในที่สุด สิ่งที่พูลิตเซอร์ทำสำเร็จคือการสร้างความต้องการร่วมในหมู่มวลชนคนจำนวนมาก เพื่อระดมทุนสำหรับโครงการขนาดใหญ่ที่คนคนเดียวไม่สามารถจะทำสำเร็จได้ สิ่งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับโมเดลทางธุรกิจอันทรงพลัง ที่คนรุ่นหลังเราเรียกกันว่า crowdfunding crowdfunding นั้นมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน นักวิชาการยุคแรกต้องเก็บตังค์จากผู้อ่านให้ได้ก่อน จึงจะกล้าตีพิมพ์หนังสือออกวางขาย หรือในยามศึกสงคราม รัฐบาลก็จะออก war bond เพื่อหาเงินทุนมาสนับสนุนการป้องกันประเทศ crowdfunding จึงเป็นความสัมพันธ์สองทาง ระหว่างผู้ก่อตั้งและผู้สนับสนุน ผู้ก่อตั้งมีหน้าที่ขายให้เห็นว่าโครงการนี้สำคัญ ในขณะที่ผู้สนับสนุนก็เป็นฝ่ายเลือกเปย์โครงการที่ตนสนใจ และเห็นว่ามีอนาคต แต่พอโลกเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ต สมการนี้ก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกคน คือแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มบนอินเทอร์เน็ต จุดระเบิดให้ crowdfunding กลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็เข้าถึงได้ โปรเจกต์ที่ผุดขึ้นมาก็เริ่มมีความหลากหลาย จากเรื่องจริงจังคอขาดบาดตาย กลายเป็นประดิษฐกรรมบ้าบอที่ดูสนุกสนาน นักข่าวที่ไม่ต้องการผูกมัดกับกลุ่มทุนใดๆ เพื่อความโปร่งใสในการทำข่าวสืบค้นเปิดโปงคดีทุจริต ไปจนถึงการตั้งรับบริจาคให้กับสัตว์เลี้ยงก็มี แรงจูงใจของ crowdfunding นั้นแบ่งกว้างๆได้สองแบบ หนึ่ง แบบ reward based ถ้ายอดถึงผู้ก่อตั้งก็จะเอาเงินทุนไปพัฒนาบริการหรือสินค้ามาให้ผู้สนับสนุนตามสัญญา อาจจะมีลดราคาหรือแจกแถมโบนัสพิเศษให้ตามแพ็กเกจที่แต่ละคนลงเงินเอาไว้ สอง แบบ Equity คือผู้สนับสนุนนั้นได้สิทธิ์เป็นเจ้าของร่วมไปเลย ถ้าโปรเจกต์ทำสำเร็จตามเงื่อนไข กลายเป็นธุรกิจใหม่ ผลประกอบการดีมีการเจริญเติบโต ก็กลายเป็นตัวเลือกการลงทุนที่เยี่ยมยอด อย่าลืมว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ทำให้โปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จที่สุด อาจจะไม่ต้องมีผลตอบแทนเป็นชิ้นเป็นอันเลยก็ได้ crowdfunding จึงเป็น tool ที่ทรงพลานุภาพ สามารถผลักดันไอเดียดีๆให้ take off ได้ ตราบใดที่มันสามารถดึงดูดความสนใจของผู้คนได้มากพอ แต่ถึงอย่างนั้น crowdfunding ก็ยังมีจุดอ่อน ถ้าผลงานออกมาน่าผิดหวัง ก็อาจทำให้ผู้ก่อตั้งชื่อเหม็นในวงการ หรืองานดีแต่ดันทำเสร็จช้า ก็อาจถูกขโมยความคิด ถ้าโปรเจกต์ไหนเกิดติดขัด ไปไม่ถึงเส้นชัย ผู้สนับสนุนก็อาจเสียตังค์ฟรี แต่ในความเสี่ยงนี้ก็ยังมีข้อดีอยู่ ผู้สนับสนุนสามารถมีส่วนร่วมตั้งแต่ยังไม่วางขาย สามารถเป็นเจ้าของในราคาที่ถูกลงได้ หรือกลายเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าถ้าเลือก back ถูกเจ้า ส่วนผู้ก่อตั้งก็ได้โอกาสในการทดสอบตลาด สามารถแลกเปลี่ยน feedback กับกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรง และนำมาพัฒนาสินค้าหรือบริการได้ตั้งแต่ต้น ต่อมาไม่นาน เทคโนโลยี blockchain ก็เข้ามาอัปเกรดการระดมทุนขึ้นไปอีกเลเวล จากสัญญาใจระหว่างกันก็เปลี่ยนมาอยู่ในรูปแบบของโทเค็น โทเค็นในที่นี้ไม่ได้เป็นคริปโตเคอเรนซีแต่เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลชนิดหนึ่งที่สามารถผูกเงื่อนไขต่างๆเอาไว้ได้ด้วย smart contract ยกตัวอย่างเช่น โรงแรมเซนต์เรจิสแอสเพนรีสอร์ทที่ตัดสินใจ tokenize ส่วนหนึ่งของกิจการให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิตอล ถ้าคุณลงทุนใน Aspen Coin คุณก็จะได้กรรมสิทธิ์ และเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของโรงแรมไปจริงๆ Aspen Coin ยังพ่วงด้วยเงื่อนไขดีๆ ยังได้รับเงินคืนสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อจองห้องพัก ของที่ระลึกสุดหรูต่างๆที่ทางโรงแรมตระเตรียมไว้ให้ ไปจนถึงสิทธิประโยชน์อีกมากมาย ที่ทำให้การท่องเที่ยวและการลงทุนของคุณเกิดขึ้นได้พร้อมๆกัน การระดมทุนด้วยโทเค็นจึงเปลี่ยนโฉมหน้าของ crowdfunding ไปตลอดกาล ไม่ใช่แค่สนับสนุนโครงการที่คุณเชื่อ เพื่อรับผลตอบแทนที่ใช่ แต่ยังมอบประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ร่วมลงทุนได้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่างไรก็ตาม การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะจ๊ะ